สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับ
อาจารย์น้อยนะครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็มาตามแนวทางของอาจารย์น้อยเป็นโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็จะมาย้ำในตัวเก่าด้วย นะครับมีเลขขันน้ำมนต์ใช่ไหมอาจารย์
เลขขันน้ำมนต์นะ พอดีลูกศิษย์ทางขอนแก่นเขามารดน้ำมนต์
ครับ
เขาเคยได้87ไปแต่ก่อนนู้นทีหนึ่ง
เขาเคยถูกด้วยเขาก็เลยมาลดน้ำมนต์อีกใช่ไหมอาจารย์
ใช่ เขาเคยมารดน้ำมนต์แล้วเขาได้อะไร387
ครับ
ที่เขาได้387ไปนั่นแหละ
เขาถูกเยอะอยู่ใช่ไหมอาจารย์
เขาก็ ถูกกันหลายบาทอยู่นะ หลายบาทอยู่ เพราะว่าเขาซื้อหลายที่เนาะที่ละ 100ที่ละ200อ่า
ครับ
เอ่อ มันเป็นเงินเท่าไหร่นะ มันก็หลายที่นะเขาบอกว่า ซื้อ3-4เจ้าเจ้าละ100เจ้าละ200เขาว่าอย่างนี้
ครับ
ประมาณ500-600เนี่ยแหละ
ครับ
ที่ถูกนะ ได้เยอะอยู่
ครับ วันนี้ก็เลยมาลดน้ำมนต์อีก
วันนี้มาลดน้ำมนต์อีกทีนี้
แล้วเพื่อนได้เลขไปแล้ว
ได้ไปแล้ว เขามาลดน้ำมนต์เขาได้เลขไปแล้วเขาได้ไอ เดี๋ยวนะ เขาได้306ครับ895
306กับ895
ใช่ แต่ว่าไอ้895เนี่ยเป็น8962ก็ได้เพราะ5กับ2ตัวเดียวกัน
อืม ครับ
แค่นั้นแหละ
เขา
ก็ได้
เคยถูกกับอาจารย์บ่อยใช่ไหมเขาเลยมาลดน้ำมนต์อยู่กับอาจารย์
ใช่เขามาลดทีไรเขากลับไปถูกทุกครั้ง ถ้าไม่ได้จากขันน้ำมนต์ไปเขาก็กลับไปฝัน
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ส่วนมากเขาจะกลับไปฝันมากกว่ามา3ครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาถึงได้เลขขันน้ำมนต์กลับไปซื้อ
ครับ
นะ
อืม ก็คือว่าเขาเป็นคนที่ว่า มารดน้ำมนต์ ก็เป็นเพื่อนกันกับคนที่อยู่สกลที่มารดน้ำมนต์แล้วถูกเยอะๆใช่ไหมอาจารย์
ใช่ที่ว่าถูก ต่างประเทศ
อ๋อที่ว่าถูกต่างประเทศไอ้
ที่ถูกเพื่อนบ้านได้เยอะๆนะเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ ที่ว่าถูกตัวละหลายๆพันนะบอาจารย์
ใช่คือขอนแก่นเนี่ยเขามาก่อนเขาถูกหลายงวดแล้วเขาก็เลยบอกต่อเพื่อนเขาที่อยู่สกล
อ๋อ อืมครับ
เพื่อนเขาบอกว่าไม่ถูกหวยมา2 ปีแล้ว
2 ปี
ซื้อยังไงก็ผิดซื้อยังไงก็ผิด เลขตัวไหนดังพอถึงมือหาย
หายตอมเลย
เลขตัวไหนดังพอถึงมือเฉียดแต้มหนึ่ง
ครับ แต่ว่าคนขอนแก่นนี่ถูกรัฐบาลไทยเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกรัฐบาลไทยเขาถูกเรื่อย
อืมครับ แต่ว่าคนนั่นของสกลนะเขาถูกต่างประเทศ
เขาถูกต่างประเทศ เขาไม่รู้ว่าจะออกรัฐบาลไทยอีกไหมแต่อาจารย์คิดว่าน่าจะไม่ออกแล้วแหละ
อืมครับ
น่าจะไม่ออกแล้วแหละ
ดีแล้วเนาะที่มาวันนี้อาจารย์เพราะว่าเราตั้งใจจะมาขอรัฐบาลไทยแล้วคนที่อยู่ FC ที่อยู่ขอนแก่นนะเขาก็มาขอพอดีเลยก็เลยได้แนวทางรัฐบาลไทยไปเลยเนาะอาจารย์เนาะวันนี้
ใช่ เขามาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอาทิตย์ที่ผ่านมา 2-3 วันมาเนี่ย
อืมครับผม ได้ตัวไหนบ้างนะอาจารย์ย้ำอีกรอบหนึ่งได้ไหมอาจารย์
ได้306 กับ895
895แล้วก็892
892นี่เพราะ5 กับ2มันตัวกัน
เป็นตัวกัน อืมครับผม แล้วดวงแกดีไหมคน FC ขอนแก่นเนี่ยอาจารย์
ก็ถูกของแกเรื่อยนะ
โอ้
เขาถูกของแกเรื่อยดวงแกถือว่าใช้ได้อยู่
ครับ
นะแต่แกจะเป็นประเภทว่า อย่างรอบนู้นที่แกถูก นะ ก็คือ แกซื้อ87ไปแล้ว ทีนี้ พอมีคนมาถาม เขาไปซื้อแกก็ฝากเขาซื้อซ้ำอีก
อ๋อก็เลยกลายเป็นถูก
แกซื้อเองแล้วเขาก็ฝากแกซื้อเขาซ้ำอีกแล้วคนมาถามประมาณ 3-4 คนแกก็ฝากเขาซื้อ
อืม
หมดทุกคนก็บอกว่าซื้อที่ไหนซื้อให้ด้วยเด้อก็ว่าอย่างนี้เนาะ
ครับ
ก็ น่าจะดวงเขาด้วยแล้วก็ดวงคนซื้อให้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะที่ไปซื้อให้แกเนี่ยถูกทุกคน
แล้วอาจารย์พอจะรู้ไหมว่าเขา FC ขอนแก่นถูกกับอาจารย์เยอะนี่เท่าไหร่
มันเขาก็บอกว่าเจ้าละ100เจ้าละ100เจ้าละ200เนาะก็ซื้อหลายเจ้าเนี่ย
เขาเพิ่งถูกงวดเดียวเหรออาจารย์หรือว่าถูกหน้านั้นก่อนก็ถูกมาแล้ว
ถูกมาตั้งแต่3 เดือน4 เดือนนี่เขาก็ถูกตลอดนะแต่ว่าช่วง2
โอ้
เดือน3 เดือน2 เดือนแรกเนี่ยเขาฝัน
ครับ
เขาจะเน้นเขาจะมาลดน้ำมนต์กลับไปแล้วเขาไปฝันดี เขาก็จะได้ฝันแล้วตีเป็นตัวเลขหรือไม่ก็ฝันเป็นตัวเลขอย่างนี้ เพิ่งมาที่เป็นน้ำมนต์แล้ว เอาเลขน้ำมนต์ไปซื้อถูก จังๆเนี่ยก็2 งวด 3 งวด เข้างวดที่4งวดนี้งวดที่4ไม่รู้ว่าจะยังเข้าตรงๆอยู่ไหม ไอ้งวดนู้นเขาก็ถูกไอ้งวดที่ว่าอาจารย์จำเลขผิดเนี่ย
เขาถูกเยอะไหมล่ะอาจารย์งวดนั้น
ไอ้งวดนั้นเขาก็ถูก บน150ล่าง150
ก็คือที่ถูกเยอะๆก็คืองวดที่มันออก87นะใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อ๋อ
พอไอ้งวดนั้นน่ะเขาซื้อเขาบอกว่าที่อาจารย์จำเลขที่ทำแล้วอาจารย์จำเลขผิดที่ออกที่ไปว่าที่อาจารย์บอกว่าจำเลขผิดนะแต่ว่า
ครับ
เขาถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนทำน้ำมนต์เขาถ่ายไปเขาซื้อ7กับ1เนี่ยมันตัวคล้ายกันเขาก็เลยซื้อ61 67เขาก็ได้อยู่
ครับ
300ตอนนั้น บนล่างตัวละ150ซื้อ2เจ้าเจ้าหนึ่งซื้อตัวละ100อีกเจ้าหนึ่งซื้อตัวละ50
อืม ส่วนใหญ่มีแต่เจ้าเดิมๆใช่ไหมอาจารย์ที่ว่าถูก
<coughs> มีเจ้าเดิมๆมันก็ส่วนมากจะเจ้าเดิมๆแหละเพราะเขา
เลขอาจารย์
ที่มาลดน้ำมนต์ประจำก็มีอยู่2เจ้านี่แหละ ที่เหลือเขาก็นานๆมาที
อืมครับ
อย่างบ้านสี่เหลี่ยมหมู่บ้านใกล้ๆกันที่เขาเคยมาลดประจำทุกวันนี้จากที่ว่าเขาดวงตกมากๆตอนนั้นที่ว่ามาให้อาจารย์ยกดวง อันนี้ดวงให้ช่วงเมษาปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ปีนี้ ช่วงนี้เขาก็อยู่ตัวแล้ว เงินทอง
อืม
ข้าวของเครื่องใช้เขาก็อยู่ตัวแล้ว
ครับ
เขาก็ไม่ค่อยได้มาแต่เขาก็โทรมาเรื่อยอยู่แต่เขาไม่ได้มาแค่นั้นแหละ นะครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่บางทีก็มาได้เลขกับอาจารย์ที่นี่บางคนก็ดูในช่องนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
อืม
ก็
แต่ว่าคนที่ดูในช่องนี้เขาก็มีคนถูกบ้างใช่ไหมอาจารย์
มันก็มีถูกบ้างที่เขาถูกต่างประเทศเขาให้ปัจจัยอาจารย์มาตอนกฐิน เขาก็ถูกต่างประเทศ เสร็จเขาก็ร่วมปัจจัยมาให้อาจารย์ซื้อพระไตรถวายกฐินตอนวันที่2ที่ผ่านมานะ
ได้ร่วมลงทาน
มันก็ได้เขาร่วมลงทานทำลงทานทำอะไรด้วยก็ รวมๆก็เกือบหมื่นนะ
อืม
เงินที่เขาร่วมมาเกือบหมื่น
ครับ
มาซื้อพระไตรซื้อชุดอย่างดีเลย
ครับ
ชุดอย่างดีเลยชุด 5,000 กว่า
อ๋อ
ผ้าอย่างดี
ครับ
ไตรหนึ่ง 5,000 กว่าเนาะแม่เนาะ
อืมครับแล้วของรัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์เน้นหรือว่าชอบไปที่ตัวไหนเป็นพิเศษไหมอาจารย์
ถ้าว่าเน้นหรือชอบตัวไหนเป็นพิเศษ อาจารย์ชอบ306 306นี่แหละแต่เอา09เผื่อไว้ด้วยก็ดีเพราะว่ามันชอบกลับหัวกันเนาะ นั่นแหละ
ครับ
ส่วนไอ้ ที่เหลือเนี่ยมันออกต่างประเทศไปบ้างแล้ว นะ ออกต่างประเทศไปบ้างแล้วอาจารย์ว่าน่าจะไม่อันนี้มั้ง ไอ้16นี่ก็น่าจะออกต่างประเทศไปแล้วหรือเปล่าอาจารย์ถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม งั้นเราจำเป็นเอาไว้แหละอาจารย์เผื่อมันออกรัฐบาลไทยอีกเนาะ
เผื่อมันออกรัฐบาลไทยเนาะ
ครับเพราะว่าบางทีนี่เลขตาให้มาบางทีก็ไปออกรัฐบาลไทยบางทีก็ออกต่างประเทศด้วย
ใช่ เอาแน่ไม่ได้
ครับ แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาอาจารย์ให้มาเนี่ย FC ทางช่องแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานี่ชอบเอาไปเสี่ยงต่างประเทศตลอดแล้วก็ถูกกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ มันก็ถูกเรื่อยอยู่
อืม
ถูกทั้งเวียดนามถูกทั้ง ฝั่งโขงถูกทั้งเวียดนามเขาก็ถูกกันเรื่อย
เออ ครับครับผม
แต่ว่ามันจะเข้าบ่อยสุดก็คือเวียดนาม เห็นเขาพูดกันนะ ถ้าเอา เลขอาจารย์ทำเนี่ย ไปเวียดนามเนี่ยได้ทุกวันเขาว่า
โอ้ก็ถูกตลอดเลยใช่ไหมอาจารย์
เขาถูกตลอดเขาได้ทุกวัน
ครับ
ไม่รู้เขาซื้อยังไงของเขานะ
ครับ
อาจารย์ก็ไม่ค่อยสันทัดไอ้เวียดนามเท่าไหร่แต่ถ้าฝั่งโขงก็พอรู้บ้างอยู่
ครับอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเนาะอาจารย์เนาะ
รู้ ดวงดุลพินิจของแต่ละคน
เอาไปพิจารณาหรือจะไปซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้อย่างนี้นะครับก็ที่อาจารย์ชอบก็คือ306 309นี้เนาะอาจารย์เนาะแล้ว861 994นี่อาจารย์ไม่ชอบเลยใช่ไหมอาจารย์ แต่ก็เอาไว้เนาะอาจารย์เนาะถึงจะไม่ค่อยชอบ
เอาไม่ค่อยถามว่าไม่ค่อยชอบก็ไม่เชิง คืนเป็นเลข ขันน้ำมนต์กับเลขจุดธูปไปบวงสรวงก็ตั้งศาลเขาเนาะ
อืมครับ
แต่ว่ามันก็ออกต่างประเทศไปบ้างแล้ว
อืมครับ
อาจารย์ก็ไม่มั่นใจมันจะวนมาออกไทยบ้าง รัฐบาลไทยหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ครับผม
แต่เจ้าภาพเขาก็ได้ รู้สึกว่าจะได้500นะ
เขาซื้อไปแล้วใช่ไหมอาจารย์
ไม่คือเขาได้ต่างประเทศไป500
อ๋อก็ถูกต่างประเทศไปแล้ว
ใช่
รัฐบาลไทยเขาได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างอาจารย์
รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยรู้สึกว่าเขาจะซื้อไว้อยู่นะแต่ว่าจะยังไงไม่รู้ไม่ได้ถามเขาว่าซื้อไว้กี่ใบเห็นเขาบวงสรวงเสร็จตอนบวงสรวงเสร็จเนี่ย
อืม ครับ ครับครับผม
เห็นเขามีลอตเตอรี่มาขายเห็นเขายืนเลือกซื้อกันอยู่
ครับ ครับผม
นะ
อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปสรุปตัวเลขนะครับยังไงก็บนปู่ไว้อาจารย์ถ้าเกิดถูก3ตัวจะได้ไปเทปูนให้ตาเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ใช่
วันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
นะครับยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์น้อยนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ